เราจะไปทำพาสปอร์ตครับ จะถ่ายรูปนะ ต้องตัดผมรอๆครับ ใครแกล้งลูกใครแกล้ง ใครแกล้ง จัดการเลยนะ เออ ตัดเลยแค่นี้เอง ยิ้ม ใครชื่อน้องแม็กชื่อ เร็ว ถ่าย Photoshop เดี๋ยวมันมีทำ Photoshop น้องแม็กต้องยืนตรงนี้ นี่คือ background ข้างหลังลูก โอเค โอเค ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม อ่ะ bye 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 ยัง bye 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 อ่ะเก่งครับ จุ๊บด้วยมั่ว มั่ว มาถ่ายรูปเร็วลูก ถ่ายรูป ไม่ถ่ายแล้วเหรอ อืมอ่ะ ถ่ายรูปก่อนเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำพาสปอร์ตลูก ไปไปถ่ายรูป หนึ่งสองสามถ่ายเช็ดหนึ่งสองสามเช็ด หนึ่งสองสามเช็ด อะไร อะไรลูกเป็นอะไร เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดเช็ด นี้เราก็เริ่มทำ Why you cut that one? You wanna compare this one and cut it? What are you doing? มีนาซ่านะ กับอันนี้ อันนี้น่าน่ารักมากเลย แต่ไม่ได้ใส่ชุด ถ้าจะใส่ชุดแต่จะน่ารักมากเลย Construction so dirty.
His head is too big. You gotta make it smaller.
Okay, have to make smaller. นี่ค่ะ เราไปทำการแก้ไขมาแล้ว รูปนี้ก็จะเป็นสองคูณสองพอดีเลย เราใช้เครื่องปริ้นของ เอช พี Sprocket นะคะ ตัวนี้เลย ดีไซน์สวยงาม ใช้ได้หลายงานด้วยนะ อันนี้ใช้ใช้มาหลายงานมาก ไม่ว่าจะเป็นงาน Baby Shower หรือว่าคลอดน้องแม็กอะไรเงี้ย แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เป็นพาสปอร์ตทำพาสปอร์ตให้น้องแม็ก เดี๋ยวเราต้องกรอกแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะไป post office ไปดูเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง สรุปว่าเรามีการเปลี่ยนรูปใหม่นะคะ เป็นรูปนี้ ไปทำพาสปอร์ตต้อง set hair ด้วยนะ อ๋อ
Maybe they're gonna ask him to take another photo.
อ่าโอเค have to use the have to take the avocado more.
No. No.
ถึง post office แล้ว น้องแม็ก ไปทำพาสปอร์ตกัน ไป post office ครับ ไปทำพาสปอร์ตทำไมน่ารักจัง ใครซื้อหมวกให้ครับ อีใหม่ครับ เย้ แก้มแดงแล้วลูก แก้มแดงทุกวันเลย ไป Let me open.
Uh, passport?
Yeah.
Application? Date of birth, right? Okay. Hey.
ทำอะไรลูก
He won it. He won the money. Uh, one hundred.
พาสปอร์ตน้องแม็ก น้องแม็กกลับไทยกันลูกเย้ จับมือเร็วกลับไทยจับมือจับมือกลับไทยกลับไทยอ่ะไฮไฟด้วยกลับไทยกลับไทยกลับไทยเย่เย่มามีดีใจ อย่าลืมติดตาม Namvvan ให้บอยผ่านทาง YouTube นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย